สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ ชัยทอล์กแฟมิลี่นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดประเด็น นะเรื่องของ กรณี ที่มีข้อพิพาทกันอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือเรื่องของ ผู้ที่มีชื่อเสียง นะครับ หรือว่ายูทูบเบอร์ ใหญ่ๆนะ ที่ทะเลาะกันอยู่นะครับ ตอนนี้ กำลังจะ มีประเด็นกัน นะครับ เนื่องจากว่าแต่ละคนก็มีช่องเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็ ไลฟ์กันไปไลฟ์กันมานะครับ ไลฟ์สดด่ากันไปด่ากันมานะ สุดท้ายก็ต้องจบลงที่การฟ้องร้องกันนั่นแหละ นะครับ มีอะไรที่มันไม่ดีก็ขุดคุยกันขึ้นมานะครับ ไอ้ประเด็นพวกนี้นะครับเดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องของ ข้อกฎหมายนะที่มันจะเกิดขึ้น นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์ นะครับแล้วก็เรื่องของ กรณีหมิ่นประมาท นะ ผมถึงอยากจะฝากนะครับฝากถึง ทุกท่านนะครับที่ ไลฟ์สดอะไรพวกนี้ นะครับก็ พยายามอย่าไป พาดพิงกัน นะครับ พูดง่ายๆว่าอย่าไปกล่าวถึงบุคคลที่สาม ทำให้เขาเสียหายผมก็เคยพูดมาแล้วนะครับในคลิป ก่อนหน้านั้นนะครับเรื่องของกรณีพวกนี้ นะครับ ก็คือถ้าจะ เป็นนักเลงคีย์บอร์ดก็ต้อง เล่นให้เป็นนะครับ จะพูดอะไรไปก็ไม่ต้องไปเอ่ยนามเขานะ พูดไปเลยนะครับกระทบใครก็แล้วแต่นะครับแต่อย่าไปเอ่ยชื่อเขา นะครับ ที่สำคัญก็ ถ้าจะให้ดีก็คุยกันแต่เรื่องดีๆนะ มันก็จะเป็นการดีนะครับ ทีนี้เมื่อมันมีปัญหาเรื่องของการ ไลฟ์สด ว่ากันไปว่ากันมา เดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องกันนะครับ ก็รู้สึกเป็นห่วงนะครับ ก็ไม่อยากจะเอ่ยนามใคร ทุกท่านก็น่าจะเห็นอยู่ นะครับว่าใครเป็นใครช่วงนี้ นะ ธรรมดานะคนเรามันก็มีทั้ง เขาเรียกขาวกับดำเหรียญมีสองด้าน มองต่างมุมนะ อีกคนนึงก็มองอีกมุมนึงอีกคนนึงก็มองอีกมุมนึง ผมถึงบอกว่าการจัดตั้งทางความคิดนี่มันยากนะครับ ไอ้เรื่องอื่นมันง่ายหมดเลยนะครับการที่จะไปเปลี่ยนใจคน เปลี่ยนศรัทธาคนเนี่ยมันเป็นเรื่องยาก นะ ดังนั้นเราก็ พยายามอย่าไป ก้าวล่วงคนอื่นนะครับอย่าไปหมิ่นประมาทความคิดของคนอื่น นะ การศึกษาทุกวันนี้มัน ก็ดีนะถ้าคนที่ใช้การศึกษาไปในทางที่ถูก แต่ถ้าบางคนก็ใช้การศึกษาไปในทางที่ผิดนะ มีวิชาความรู้นะครับจบกฎหมายมา หรือว่า ทำคลิปวิดีโอเก่งภาพตัดต่อนู่นนี่นั่นก็ไปดัดแปลง ทำให้ชาวบ้านเขาเสียหายสุดท้ายก็เป็นเรื่องเป็นราว นะครับ อันนี้ก็อยากจะฝากไว้ ใช้หลัก ของ ศีลธรรมจริยธรรมให้เยอะๆนะครับ แล้วมันจะ อยู่รอดปลอดภัยนะครับ การที่จะเอาชนะกันนู่นนี่นั่นด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ นะครับมันก็จะเกิดปัญหานั่นแหละ เขาถึงบอกว่าถ้าจะอยู่ร่วมโลกกันมันต้อง win-win นะครับ win-win ก็คือ ชนะทั้งคู่นะ คุณก็ชนะผมก็ชนะ นะครับเหมือนนโยบายของรัฐบาลเราชนะนะครับ อย่าไป คิดจะ เอาเปรียบกันนะครับ อย่าไปจองล้างจองผลาญกันเนาะ นะครับก็เป็นห่วงนะครับคลิปนี้ก็เลยขึ้นมา อัดวิดีโอนะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับที่มัน มีข้อพิพาทกันนะครับ ระหว่างคนที่ เป็น FC ลุงพลแล้วก็ไม่ใช่ FC ลุงพล นะ ไม่รู้ใครมั่งล่ะตอนนี้อีลุงตุงนางกันอยู่ นะครับ เคยรักแล้วก็ไม่รัก พอไม่รักก็ จริงๆก็อยู่เฉยๆดีแล้วนะครับไม่เห็นด้วยก็ผ่าน นะ แต่ถ้าไม่เห็นด้วยแล้วก็มาพูดกันแน่กันแหนโจมตีกันอย่างนี้มันก็จะเป็นเรื่องเป็นราวไง นะครับ ก็อยากจะฝากไว้ พยายามใช้ สติ ให้เยอะๆนะครับไตรสิกขานะครับศีลสมาธิปัญญาอะไรพวกนี้ นะคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณมากสวัสดีครับ